สวัสดีครับผม tommysittichok นะครับ
สวัสดีครับผมจิมมี่จิมมอยเด็กดีเด็กเก่าคนเดิมครับ
พวกเรานะครับพวกเรา Mii2 นะฮะก็
อืม
ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัล
อืม ครับ
คู่คีสนะครับผม
คู่คิสใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ เราต้องขอบคุณงานอะไรครับจิมมี่
ขอบคุณงาน Y Universe นะครับผมที่
ครับผม
Y Universe Award 2020 เดี๋ยวพูดไม่ถูกเดี๋ยวมันจะไม่ดี
ครับ ก็
ขอบคุณไหนๆเขาก็อุตส่าห์ให้เราได้มาขึ้นเวทีแล้วพี่เฮ้ย
เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ
ตื่นเต้นดิวันนี้
วันนี้ต้องมีคนเยอะมากๆแน่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่เลย
ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่แบบร่วมโหวตให้พวกเรานะครับทั้งคณะกรรมการนะครับแล้วก็ทั้งอุ้ยมือสั่นตื่นเต้น ทั้งแบบว่าแฟนคลับแบบทุกๆบ้านนะครับที่แบบว่ามอบแบบว่าเขาเรียกอะไรรวมพลังแบบว่าส่ง
ร่วมโหวตกันอ๋อ
มากับโหวตนี้ให้พวกเรานะครับผมก็
ครับ
ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับก็ใครนะครับที่เป็นคนรับรางวัลให้แทนก็ แล้ว
พูดดีๆนะพูดดีๆนะพูดดีๆนะถ้าเกิดว่าเขาให้พูดดีๆนะครับโหเดี๋ยวไม่งั้นจะเสียหน้ามีทูหมด
รับแล้วก็พูดดีๆ ใช่ โอเคก็จริงๆที่แบบว่า
นิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้ง
ตื่นเต้นมือสั่นจริงๆก็ที่จริงๆแบบว่าพวกเรายังกลับไม่ได้นะครับก็คือถ้าพวกเราต้องกลับไปรับรางวัลนะฮะก็ต้องเลื่อนงานไปอีก 15 16 17 วันไปเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับสำหรับรางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลที่แบบว่าพวกเราตั้งใจจริงๆนะครับแล้วก็ทีมงานของ YRU ทุกคนนะครับแบบว่าตั้งใจกันมากๆจริงๆนะฮะก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับรางวัลนี้ครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากรางวัลนี้แล้วเนี่ยยังต้องขอบคุณ ทีมงานทุกคนนะครับผมในเรื่อง
ครับ
WhyRU The Series นะครับถ้าไม่ได้พวกคุณเนี่ยพวกผมไม่ได้เกิดพูดจริงๆพูดจริงๆเลยนะฮะวันนี้จอเนี้ยจอใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพวกผมด้วยซ้ำถูกไหมต้องขอบคุณทีมงานทุกคน
ใช่ครับ ครับ
เมื่อยว่ะพี่
<laughs> คุณแกงผมออกแบบคนเยอะอย่างนั้น โอเคครับ
ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนจริงๆนะครับผมที่ให้โอกาสไอ้เจ้าเด็กมีทู
ฮะ ครับ
นะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดต่อตามต่อไปกลับไปเจอกันพี่เจตคนกลาง
ครับ ได้ครับ ครับผม
นะครับผมฝากติดตามทุกคนด้วยนะฮะแฟนคลับไม่ใช่ด้อมไหนก็แล้วแต่นะฮะฝากติดตามพี่เจตคนกลางด้วยนะครับผม
ครับฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณมากครับ
จิมมี่ทอมมี่
ตามต่อไปกลับไปเจอกันพี่เจตคนกลางครับผมแล้วผมฝากติดตามทุกคนด้วยนะฮะแฟนคลับไม่ใช่ด้อมไหนก็แล้วแต่นะฮะฝากติดตามพี่เจตคนกลางด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
จิมมี่ทอมมี่ค่ะ ขอบคุณแซมมี่และ
นะครับที่ Y Universe Award 2020 เดี๋ยวคุณไม่ถูกมันจะไม่ดี
ก็
ไหนๆเขาก็อุตส่าห์ให้เราได้
นะครับ
สวัสดีครับจิมมี่จิมมอยเด็กดีเด็กเก่าคนเดิมครับ
พวกเรานะครับพวกเรา Mii2 นะฮะ
ตื่นเต้นมากเลยฮะ <laughs> ก็ ขอบคุณนะครับแฟนๆที่โหวตให้ผมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณหนังหน้าโรงนะครับผมที่ จัดงานดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ รู้สึกเขินเหมือนกันเนาะรับรางวัลดาวซีดนะฮะก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมก็ขอบคุณวายูที่ ให้โอกาสที่ได้มารับบทพี่ไฟผมแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็เพื่อน Domundi ทุกคนแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่คอย support ผมตลอดเสมอมานะครับผมชาวซันชายนะฮะขอบคุณที่ passion ในการพัฒนาตัวเองให้ เราทำงานที่ดีออกมาเพื่อให้แฟนคลับทุกคนมีความสุขขอบคุณมากครับ
รางวัล ดาว ขอบคุณซีพึกพานิชค่ะ รางวัลต่อไปเลยดีกว่านะคะ
ปีเตอร์ครับ ไม่มองข้างล่างเลย
วันนี้ไม่มีอะไรมาให้นอกจากหัวใจ เมื่อไหร่จะได้กินขนมพี่ยิมอ่ะ เมื่อไหร่จะได้กินขนมพี่ยิม
WhyRU The Series เพราะรักใช่เปล่าผลิตโดยมันดีเวิร์ค
Why Are You The Series ค่ะ โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ เลย สวัสดีค่ะ คุณธนมีนวงศกุลพัฒน์สวัสดีค่ะ พี่ออฟ สวัสดีค่ะ พี่ก้า อาจับพร้อมกัน ยกพร้อมกัน 3 2 1 Why are you เชิญค่ะ ทั้ง 3 ท่าน
ครับ ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็ในฐานะที่เป็นผู้จัดซีรีส์ก็อยากจะมาเป็นตัวแทนขอบคุณแฟนๆนักแสดงทุกคนนะครับ แล้วก็แฟนๆซีรีส์ YRU ที่ support เราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ นอกเหนือจากรางวัลแล้ว ผมว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยของคนทำซีรีส์ก็คือว่าเราทำซีรีส์แล้ว เรายังรู้สึกยังมีคนดูและมีการพูดถึง จะแค่หลักสิบหลักร้อยหลักพัน ต่างก็สำคัญต่อแรงผลักดันในการทำงานต่อไปครับ อยากจะขอบคุณช่อง React ทุกช่องนะฮะที่ support YRU ขอบคุณหนังหน้าโรงที่จัดงานดีๆ แบบนี้ที่ให้พื้นที่ซีรีส์วายถูกมองเห็นมากขึ้น นะครับในขณะที่อาจจะยังมีบางคนมองว่าซีรีส์วายเฉพาะกลุ่มนะฮะแต่สำหรับผมซีรีส์ทุกซีรีส์ไม่มีการแบ่งอะไรแบบนั้นนะฮะ การทำซีรีส์เรื่องหนึ่งมักจะมีอุปสรรคมากมายนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญคือระหว่างทางผมมองว่าเพื่อนร่วมทีมคือสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือว่าทีมงานทุกคนนักแสดงนะฮะผู้กำกับมีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่มีละขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอให้ซีรีส์วาย Thai นะครับโด่งดังต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ